สวัสดีครับผมเจอกับผมบอสดีเดย์คนเดิมวันนี้มาคนเดียวนะครับผมเอารถนะครับที่ เดิมทีเนี่ยเคยขายราคาเก่านะครับแต่ว่าเป็นคอกเตี้ยวันนี้ครับผมมาใส่ให้ใหม่ผมเปลี่ยนเป็นตู้ใหม่ให้แล้วถ้าใครจำได้นะทะเบียนนี้นะครับผม2230นะเดิมทีเนี่ยจะเป็นคอกเตี้ยแต่นี้จัดให้ใหม่นะครับเป็นตู้สูง2 เมตร 10เลยทีเดียวเดี๋ยวมาดู detail รายละเอียดครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างให้มาดูกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมส่วนใครเนี่ยยังไม่เคยดูนะครับสามารถไปดูคลิปเก่าได้นะครับย้อนลงไปดูข้างล่างนะครับแล้วก็มาดูคลิปนี้รถคันนี้ยังอยู่ในสภาพปกติอยู่เลยเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อนเลยก่อนอื่นขออนุญาตเปิดฮะ นี่คันนี้นะครับเป็น 1.9 Blue Power ปี 2016 นะครับห้องเครื่องเดิมๆโรงงานตัวนี้จัดมาให้เลยกับเทอร์โบไฟฟ้า VJ Turbo นะเป็นเทอร์โบแปรผัน 100% สามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดถึง 150 แรงม้าช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นคานหน้าเดิมโรงงานฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุ้มค่าคุ้มราคาประวัติสวย นี่ คันนี้นะครับก็เป็นรถเดิมๆอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับผมเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานเป็นประตูเดิมมีตู้ใหม่มาเท่านั้นเองส่วนภายในก็อีซูซุทั่วไปนะครับผมประวัติรถเดิมๆสวยๆฮึบ นี่มาย้ำให้ดูกันอีกครั้งนะครับว่าเม็ดอาร์คกลมเดิมโรงงานแบบนี้นะครับเหล็กประกบ3แผ่นก็ยังอยู่เดิมๆมาดูภายในตู้ดีกว่าว่าผมใส่ให้ใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวคนหาว่าเฮ้ยตู้ใหม่จริงไหมมาดูกันเลยครับเต็มตาไปเลย ตู้ใหม่สูง2 เมตร 10ตามมาตรฐานนะครับที่กฎหมายกำหนดพร้อมจดลงเล่มเรียบร้อยคันนี้ออกไปสามารถใช้งานวิ่งงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรอีกเลยลูกค้าไม่เสียเวลาไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรายังทำให้ฟรีทั้งหมดฟรีค่าจัดโอนภาษีพรบให้ด้วยนะครับมาดูข้างนี้ต่อเลย มาสตาร์ทให้ดูฮะ ทีเดียวติดง่ายๆแบบนี้นะครับจัดกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยเดิมทีเป็นมือหมุนนะตัวนี้เลขไมล์ยังคงเดิมนะครับ 57,000 โลตัวสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับเราไม่มีการกรอไมล์นะภายในเดิมโรงงานแบบนี้นะครับผมดีไซน์ของ D-Max ก็จะประมาณนี้นะครับกระจกไฟฟ้ามีให้หมดเลยนะนี่กดติดนะครับ เดิมทีจะเป็นมือหมุน ผมจัดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นตัวกดแบบนี้เบาะปรับพับแยก60 40 เป็นหนัง PU นะครับตัวนี้ไม่เก็บความร้อนแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายโดยทีเดียวนี่ตัวนี้มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีด นี่ให้ดู ราคาเก่า นะครับ แบบนี้เลย 400,000 เท่าไหร่นะ 38,000 นะครับวันนี้นะครับผมจัดให้พิเศษเปลี่ยนตู้ให้ใหม่พร้อมจดลงเล่มเดี๋ยวขอกดกระจกลงก่อนนี่เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะ อ่ะคันนี้มาฟังราคากันเลยนะครับ คันนี้นะครับผมไปเปลี่ยนตู้มาให้ใหม่แล้วนะจากคอกเลสเป็นตู้ใหม่สูง2 เมตร 10พร้อมจดลงเล่มนะ จัดให้ในราคาเบาจาก438นะครับจัดไปเหลือเพียง 419,000 บาท ราคานี้ราคาเดียวจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรโมชั่นเราลดให้แล้วนะคันนี้จัดให้เป็นโปรโมชั่นส่วนลดจาก 438,000 เหลือ 419,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีที่รถดีเดย์นะครับอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีส่วนใครไม่สะดวกเข้ามา ถือเอกสารรออยู่ที่บ้านและ add ไลน์มาที่ @roaddday ก็สามารถจะจัดไฟแนนซ์ฟรีที่บ้านได้เลย ไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเวลานะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลย วันนี้ผมประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนหิวข้าวแล้วตอนนี้เที่ยงตรงแล้วนะครับ ใครยังไม่ทานข้าวก็ ขอให้ทานให้อร่อยสวัสดีครับ